เออสิบมาโอ้ยทั้งแผงเลยนะทุกคนแต่มันคูณน้อยอ่ะมาอ่ะสวยวายวายมาเก้าสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆเอาดิเคมาอีกสี่สิบแปดยังไงคูณสิบแล้วทุกคนโอ้โหเร็วมากแป๊บเดียวนี่ดอกแรกได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทแล้วนะทุกคนหรือว่ารอบนี้เราจะได้
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกมสาวถ้ำนะคะในค่าย PG นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะนะหลังจากที่ดูรีวิวจบแล้วนะคะอยากลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยอย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน <coughs> วันนี้นะเราก็ถือทุนมาที่ห้าร้อยบาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin สัก อ่ะเปิดมาที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยก็แล้วกันนะคะทุกคนนะ จะซื้อจนกว่าจะได้กำไรนะวันนี้จะไม่ปั่นเองเลยนะคะเพื่อนๆนะอืม มาเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะคะหรืออยากได้สูตรนะคะบอทสล็อตหรือว่าสูตรจาวิทนะคะทุกคนก็ อ่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนะคะหรือจะ add ไลน์เข้ามาหาแอดมินกันก่อนก็ได้นะคะทุกคนนะเออ โอ้ ได้ scatter มาสามตัวนะคะทุกคนตะกี้อ่ะเคมาสิบสองบาทนะคะเพื่อน ตัวเขียว โอ้โห สิบ J มาสี่บาทนะคะทุกคน รอดหรือเปล่าเนี่ยซื้อรอบแรกจะรอดหรือเปล่านะคะทุกคนนะ โอ้โห scatter scatter มาสามตัวเนี่ยทุกคนจะฟรีในฟรีหรือเปล่า โอ้โหสวยฟรีในฟรี big win มาจ้าทุกคนนะ โอ้โห mega win นะคะทุกคนได้ฟรีในฟรีเฉยนะเพื่อนๆยังไม่ถึงสองนาทีเลยนะคะอะไรจะขนาดนั้นนะคะทุกคน โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ฟรีมาเฉยเลยสิบครั้งนะคะทุกคน โอ้ยโอ้โหสิบขาดแถวสามไปว่ะเพื่อนๆนะ เจ เจมา โอ้โห ตัวเจแถวสอง มาเถอะนะ อือพลาดแล้วเนี่ยทุกคน เมื่อกี้มาเต็มแผงเลยอะ เออ มาสิ ห้าสิบสี่บาท โอ้โห อีกสองรอบสุดท้ายนะคะทุกคนนะ อ่า อย่างน้อยเราก็ได้กำไรมาแล้วแหละ โอเคนะคะทุกคนเราก็ได้มาทั้งหมดนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะเพื่อน ตอนนี้ได้กำไรมาแล้วสามร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะซื้อสัก ห้าร้อยละกันนะคะเพื่อน มาไปสตาร์ทไปเลยนะคะทุกคน มาจ้ะ ดอกนี้ขอเถอะนะ ไป อุ๊ย มา ห้าสิบสี่บาท โอ้โห ทุกคนดูมันแบบ แต่ละแถวก็คือขาดไปตัวเดียวเท่านั้นเลยนะคะตะกี้ รอบนี้ขาดทุนหรือเปล่า รอบนี้ขาดทุนแน่นอนนะคะ ทุกคนซื้อไปห้าร้อยได้มาเจ็ดสิบแปดบาทนะคะเพื่อนๆนะ โอ้โห ก็ยับอยู่เหมือนกันนะ อ่ะไม่เป็นไรเหลือสี่ร้อยนะคะ ไปซื้อราคาเดิมสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ที่เหลือก็เก็บไปซื้อนะคะ ทุกคนเผื่อมันแบบเป็นเหมือนรอบตะกี้นะคะ เราบอกแล้วว่าวันนี้นะคะเราจะซื้ออย่างเดียวเลยนะคะทุกคน มา มึงต้องได้แหละวันนี้กำไรเนี่ยทุกคน ก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ถ้าอยากให้รีวิวเกมไหนนะคะ เป็นพิเศษทุนเท่าไหร่หรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะ หรือว่าจะแบบ อ่าทักเข้าไปบอกในไลน์ก็ได้นะคะ ว่าแบบอยากให้รีวิวเกมนี้เกมนี้ทุนเท่านั้นเท่านี้นะคะ ก็สามารถ บอกกันได้นะคะทุกคน นะ เจมา โอ้ยหน้าเขียวมาสี่สิบแปดบาททุกคน คูณสิบแล้วนะคะเพื่อนเออสวยสามสิบบาท อ้าวมาดอกนี้หกสิบอืม ไปจ้าอีกสี่สิบสองบาททุกคน โอ้โห บิ๊กวินมา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทได้ค่ะเพื่อนๆนะอีกห้ารอบอีกห้ารอบมาอีกห้ารอบทุกคน เงียบกริบเลยนะคะทุกคนเหลืออีกรอบเดียวเองอะ อ่ะอย่างน้อยก็ไม่น่าเกลียดนะทุกคนได้มาสองร้อยกว่าบาทนะเออทำไม สาวถ้ำมันอือหือ หัวจะปวดเลยทุกคนได้มาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะตอนนี้นะเราก็มีอยู่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวๆขอกดออกก่อน <coughs> มีอยู่สามร้อยแปดสิบแปดบาทนะทุกคนนะอืม หรือเราจะซื้อราคาเดิมดีสองร้อยห้าสิบ เป็นสามบาทร้อยห้าสิบหรอ ซื้อราคาเดิมแหละไปเออมาสองร้อยห้าสิบไปซื้อราคาเดิมนั่นแหละทุกคน มา ไปสตาร์ทไปเลยเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เออสิบมาอุ้ยทั้งแผงเลยนะทุกคนแต่มันคูณน้อยอ่ะมา อ่ะสวยวายวายมาเก้าสิบหกบาทนะคะเพื่อนๆเอาดิเคมาอีกสี่สิบแปดยังไงคูณสิบแล้วทุกคนโอ้โหเร็วมากแป๊บเดียวนี่ดอกแรกได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทแล้วนะคะทุกคนหรือว่ารอบนี้เราจะได้ หรือว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่าเออเปิดมารอบแรกก็ได้อยู่นะทุกคนนะ อุ้ยเฮ้ย scatter scatter มาอีกแล้วทุกคนฟรีในฟรีอีกหรือเปล่าฟรีในฟรีเหมือนรอบแรกอีกหรือเปล่าเนี่ยคะ โอ้โหก็คิดว่า scatter จะเข้านะคะเพื่อนๆ ไปยี่สิบ อือหือ มา สิบสี่บาทคูณสิบหกแล้วเนี่ยค่ะทุกคน โอ้โห อีกหกรอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เออมาจะเจอุ้ยมาแค่เก้าบาทเองอะ สวย สิบมาตรงนี้ จืบหกสิบหกบาทเพื่อนๆ เฮ้ยโอ้โห ไอตัวสีแดงๆต้องมาแล้วแหละแถวแรกโอ้ยไม่เข้าเนี่ยทุกคน อือหือบิ๊กวิน สองร้อยห้าบาทนะคะเพื่อนๆ ไปอีกหกรอบสุดท้ายนะคะเพื่อนๆนะ สวยนะเขียวมาเก้าร้อยสี่สิบสองบาทนะคะทุกคน อ้าว มาดิครับนะคะเพื่อนๆโอ้โหได้กำไรจากไอตัวเมื่อกี้แหละนะคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะคะเพื่อนๆนะ อืม โอ้โหคิดว่าสาวทำจะไม่แจกซะแล้วนะคะทุกคนนะมันมาให้แบบ นั่นแหละเออทุกคนเราต้องเล่นแบบมีความหวังสักนิดหนึ่งเนี่ยเพื่อนนะเก้าร้อยสี่สิบสองบาทนะคะทุกคนไปเหลืออีกห้ารอบนะ โอ้โหอ่ามายี่สิบแปดบาทเพื่อนๆ เคเออโอเคไม่เป็นไรเนี่ยทุกคนนะเราก็ได้มาทั้งหมดนะคะ อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหกบาทนะคะทุกคนอืม เงินทั้งหมดของเราตอนนี้นะคะก็มีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทก็คือเท่ากับว่าวันนี้เราได้กำไรมา พันหนึ่งนะคะทุกคนโอเคนะคะกำไรพันหนึ่งถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแค่นี้ก็แล้วกันนะคะถ้าเพื่อนอยากมาลองเล่นนะคะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยเนาะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย